สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ JC Store ค่ะ รายการที่หยิบสินค้าในคลังของ J&C นับหมื่นรายการมาแนะนำกันอีกเช่นเคย เจอกันอีกแล้วนะคะกับพนักงานส้มค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะส้มมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยในการทั้งถนอมนะคะแล้วก็ดูแลดวงตาคู่นั้นของคุณค่ะ ซึ่งอวัยวะนะคะหรือว่าดวงตาของเราค่ะ เป็นส่วนที่สำคัญช่วยในการมองเห็นนะคะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ Joy and Coin นะคะก็ได้มีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะที่เรียกได้ว่าเป็นทั้งการเสริมสร้างแล้วก็สร้างความแข็งแรงให้กับดวงตาคู่นั้นของคุณค่ะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้นะคะหนึ่งกระปุกเนี่ยมีทั้งหมด สามสิบ แคปซูลอยู่ในกระปุกใบนี้นะคะก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอมเชลอะมิโนบิลเบอรี่สกัดพลัสค่ะ สามสิบ แคปซูลทานได้ หนึ่ง เดือนซึ่งมาดูดีกว่าคุณผู้ชมว่าคุณสมบัตินะคะที่ถ้าสมมุติคุณทานตัวนี้ไปแล้วเนี่ยช่วยในเรื่องอะไรบ้าง อย่างแรกค่ะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับเส้นเลือดฝอยบริเวณรอบดวงตาของเราจะมีเส้นเลือดฝอยตรงนี้ถูกต้องไหมคะสองจะช่วยนำกระแสประสาทตานะคะทำให้เราเนี่ยสามารถรับภาพได้ดีขึ้นสามเนี่ยยังช่วยขจัดสารพิษต่างๆนะคะรวมถึงในการเสริมสร้างแล้วก็ซ่อมแซมดวงตา ซึ่งบางทีดวงตาของเราค่ะก็จะได้รับความเสียหายนะคะจากรังสีนะคะหรือว่าแสงต่างๆ ซึ่งในกระปุกนี้นะคะยังมีสารแอนโทไซยานินค่ะที่ช่วยในการเพิ่มการไหลเวียนของเลือดนะคะแล้วก็ช่วยในการบำรุงนะคะรวมถึงหลอดเลือดที่ดวงตาช่วยในการต่อต้านสารอนุมูลอิสระแล้วก็ป้องกันสารต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยค่ะอ่ะทีนี้มาดูว่าคุณสมบัติเนี่ยมากมายขนาดนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็จะมีผลิตภัณฑ์มากมายหลายอย่างนะคะที่ช่วยเสริมสร้างทั้งเรื่องของสุขภาพแต่ว่าเรื่องของดวงตาก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันค่ะมาดูส่วนประกอบนะคะของเขาเนี่ยมีทั้งหมด หก อย่างด้วยกันที่สำคัญอย่างแรกเขาจะมีการระบุเอาไว้ข้างกระปุกที่ชัดเจนก็คือ หนึ่งทอรีน สอง ก็คือแอลซิเทอีนค่ะ สาม ควอเซตินนะคะ สี่ ก็คือสารสกัดจากบิลเบอรี่ ห้า ค่ะ โปรตีนสกัดจากถั่วเหลืองนะคะ แล้วก็ หก อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันสารสกัดจากดอกดาวเรืองนั่นเองค่ะ หก ส่วนประกอบนะคะ หรือว่าส่วนผสมที่สำคัญค่ะ เป็นสิ่งที่เรียกว่าจำเป็นนะคะในการดูแลดวงตาทั้งสองคู่นี้ของคุณค่ะ ส่วนวิธีในการรับประทานค่ะคุณผู้ชมคะเขาก็จะมีการระบุเอาไว้อย่างชัดเจนนะคะนี่เลยนอกจากจะมีทั้งเขียนเอาไว้ว่าชื่อผลิตภัณฑ์อะไรนะคะแล้วก็ส่วนประกอบต่างๆค่ะวิธีในการรับประทานค่ะคุณผู้ชมเราจะรับประทานวันละหนึ่งแคปซูลพร้อมกับอาหารเช้าและคุณผู้ชมก็ควรที่จะรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ให้เหมาะสมนะคะหรือว่าให้มีสัดส่วนนะคะตรงตามที่ทางแพทย์ระบุเอาไว้นะคะว่าสมมติว่าเรากินอาหารให้มันถูกสุขลักษณะแล้วก็ครบห้าหมู่แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ช่วยทั้งเสริมสร้างแล้วก็สร้างเสริมสุขภาพของเราแข็งแรงโดยเฉพาะดวงตาด้วยนะคะปกติค่ะคุณผู้ชมคะราคาถ้าไม่ใช่สมาชิกของ Joy and Coin Corporation เนี่ยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้นะคะ แอมเชล อะมิโน บิลเบอรี่ สกัดพลัสเนี่ยห้าร้อยหกสิบห้าบาทแต่ว่า ถ้าเป็นสมาชิกของ Joy and Coin Corporation ฟังดีๆนะคะ หนึ่ง กระปุกนี้ สามสิบ แคปซูลทานได้ หนึ่ง เดือน ห้าร้อย บาทเท่านั้น และยังได้คะแนน พี วี ไปสะสมถึง สามสิบ คะแนนอีกต่างหาก ถ้าใครมีแอปพลิเคชัน เจ ซี E-commerce นะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะสั่งซื้อได้เลย สแกนได้เลยตรงนี้ค่ะ คิว อาร์ Code หรือว่า สั่งซื้อได้นะคะ หรือว่าไปซื้อได้เลยคุณผู้ชมตอนนี้อีกหนึ่งช่องทาง ที่ เจ ซี Shop ทุกสาขาและประเทศเพื่อนบ้านค่ะ ก็มี สอง ช่องทางให้เลือกกันนะคะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะหมดเวลาส้มแล้วกับรายการ JC Store ค่ะ เจอกันได้ใหม่ครั้งหน้ากับพนักงานส้มคนสวยนะคะ สวัสดีค่ะ